เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาว waralee Thongkaew ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชุมพรค่ะ ประวัติด้านการศึกษา ปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ และศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา ปริญญาโทการศึกษามหาบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา และศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา ปริญญาเอก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาศึกษาศาสตร์ วิชาเอกการศึกษาทางไกล ประวัติด้านการทำงาน บรรจุครั้งแรก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส ปัจจุบันดำรงตำแหน่งศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชุมพร สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ผลงานนวัตกรรมที่เสนอเพื่อประกอบการพิจารณา รูปแบบการนิเทศกัลยาณมิตร ผสมผสานระบบดิจิทัล เพื่อส่งเสริมทักษะการจัดการเรียนรู้ coding สำหรับครูผู้สอนวิทยาการคำนวณ สังกัดโรงเรียนเอกชนจังหวัดชุมพร ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา จากแผนการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ ที่มุ่งส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ประกอบกับกระทรวงศึกษาธิการได้มีการปรับปรุงหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีการเพิ่มเติมรายวิชาวิทยาการวิทยาการคำนวณนะคะ ให้ไปอยู่ในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จึงได้มีการศึกษาผลการผลคะแนนการสอบโอเน็ตขั้นพื้นฐานนะคะ ก็พบว่ายังมีคะแนนต่ำกว่าระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง ดิฉันในฐานะศึกษานิเทศที่ได้รับมอบหมายจากศึกษาธิการจังหวัดชุมพรนะคะ ให้ดูแลครูในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ จึงได้ดำเนินการ ศึกษาสภาพปัจจุบันของการจัดการเรียนการสอน coding ของครูผู้สอนโรงเรียนเอกชนในจังหวัดชุมพรจำนวน ยี่สิบสอง โรงเรียนนะคะ ก็พบว่าครูผู้สอนส่วนใหญ่ขาดประสบการณ์ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ขาดความเข้าใจในเรื่องของการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ มากกว่าร้อยละห้าสิบนะคะ ไม่ได้จบการศึกษาในสาขาคอมพิวเตอร์หรือสาขาที่เกี่ยวข้อง จึงส่งผลทำให้คุณภาพผู้เรียนไม่เป็นเป็นตามไม่เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กำหนดนะคะ ในฐานะศึกษานิเทศที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจึงได้ดำเนินการค้นคว้าหาวิธีการ ดูงานวิจัยที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอนโดยเฉพาะในรายวิชา coding นะคะ ก็พบว่ามีการนิเทศที่สามารถช่วยในการพัฒนาครูผู้สอน เอ่อ หลายทฤษฎีด้วยกันนะคะ แต่ว่ามีการดึงดึงในส่วนของกระบวนการนิเทศแบบกัลยาณมิตรเข้ามาช่วยนะคะ โดย พบว่าการนิเทศแบบกัลยาณมิตรมีข้อดีก็คือ เป็นการสร้างบรรยากาศความเป็นกันเองค่ะ ระหว่างผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศ ผู้รับการนิเทศหรือครูผู้สอนเองสามารถที่จะปรึกษาหารือได้โดยไม่มีความเครียดหรือการความกังวลนะคะ เขาก็สามารถเล่าว่าเขามีปัญหาอุปสรรคในการจัดการเรียนการสอนอย่างไรบ้าง และต้องการให้ทางศึกษานิเทศได้ไปช่วยเหลือเขาในเรื่องใดบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งเป็น เรื่องดีในการที่จะ มาช่วยในการพัฒนาการศึกษาด้วยกันนะคะ ก็เลยได้เลือกของกระบวนการนิเทศแบบกัลยาณมิตรนี้เข้ามาช่วยในเรื่องของการพัฒนารูปแบบ รวมถึงมองว่าในปัจจุบันนี้นะคะ สื่อดิจิทัลหรือสื่อออนไลน์ได้เข้ามาเป็นส่วนสำคัญในการจัดการศึกษาเป็นอย่างมาก เพราะว่า มาช่วยในเรื่องของการค้นคว้าศึกษาหาความรู้รวมถึงการสื่อสารที่สามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เนื่องจาก จากการศึกษาก็พบว่านะคะ การกระบวนการนิเทศการศึกษาจะดีอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าขาดการต่อเนื่องและสม่ำเสมอก็มักจะไม่ประสบความสำเร็จเลยเห็นข้อดีของสื่อออนไลน์ที่สามารถทำเปิดเวทีให้เราสามารถที่จะมีโอกาสได้พบ ครูผู้สอนได้บ่อยยิ่งขึ้นนะคะ ทำให้สามารถที่จะช่วยแก้ปัญหาของครูได้อย่างรวดเร็วนะคะ รวมถึงพัฒนาความสามารถในการจัดการเรียนการสอนของครูได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นที่มาของการพัฒนารูปแบบการนิเทศกัลยาณมิตรผสมผสานระบบดิจิทัลเพื่อส่งเสริมทักษะการจัดการเรียนรู้ coding ให้กับครูผู้สอนโรงเรียนเอกชนในจังหวัดชุมพรค่ะ วัตถุประสงค์ของการดำเนินงานนะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาสภาพปัจจุบันและความต้องการการนิเทศเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้นะคะ สอง ก็คือเพื่อสร้างรูปแบบการนิเทศกัลยาณมิตร ผสมผสานระบบดิจิทัลนะคะ สาม เพื่อประเมินประสิทธิผลการใช้รูปแบบการนิเทศกัลยาณมิตรแบบผสมผสานระบบดิจิทัล โดยที่เราจะมีการประเมินความรู้ของครูผู้สอนเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรียนการสอน coding ทักษะในเรื่องของการเขียนแผนนะคะ แล้วก็พฤติกรรมในการสอนของครูนะคะ สามประการด้วยกัน ส่วนข้อที่สี่ หลังจากนั้นเราก็จะมาศึกษาผลการ ทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของทั้งระดับ สาม ระดับ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม และมัธยมศึกษาปีที่หก ของทุกโรงเรียนของจำนวน ยี่สิบสอง โรงเรียนด้วยกันค่ะ วรรณกรรมที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่เรานำมาเป็นส่วนสำคัญในการที่จะพัฒนารูปแบบนะคะ ผู้วิจัยเองก็เลยดำเนินการศึกษาเกี่ยวเรื่องของการพัฒนารูปแบบนะคะ การนิเทศการศึกษา การเรียนรู้แบบผสมผสานนะคะ การนิเทศแบบกัลยาณมิตร ระบบดิจิทัลหรือสื่อออนไลน์ที่เกี่ยวเนื่องกับการศึกษา รวมถึงสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้ coding ด้วยค่ะ วิธีการดำเนินงานงานนะคะ ผู้วิจัยก็เลยกำหนดวิธีการดำเนินงานออกเป็นสามระยะ หลักๆด้วยกันนะคะ เริ่มที่ระยะที่หนึ่งก็จะเป็นขั้นของการศึกษาสภาพปัจจุบันและความต้องการการนิเทศเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาการคำนวณหรือ coding นะคะ โดยแบ่งเป็นสองขั้นตอนย่อยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งจะเป็นขั้นของการวิเคราะห์และก็สังเคราะห์เอกสารแนวคิดนะคะ หรืองานวิจัยที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนารูปแบบการนิเทศแบบกัลยาณมิตร การเรียนรู้แบบผสมผสานระบบดิจิทัล รวมถึงการจัดการเรียนรู้ coding นะคะ อันนี้จะเป็นการศึกษาเอกสารเป็นหลัก ส่วนขั้นที่สองนะคะ จะเป็นขั้นของการศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหาและความต้องการการนิเทศของครูผู้สอนวิชาการวิชาวิทยาการคำนวณ โดยเรา นำความรู้ที่ได้จากขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ มาสร้างเป็นแบบสัมภาษณ์ และก็แบบสอบถามนะคะ เพื่อถามครูผู้สอนวิชาวิทยาการคำนวณในสังกัดโรงเรียนเอกชนทุกโรงเรียนนะคะ ทุกคนนะคะ เพื่อต้องการทราบเกี่ยวกับ สภาพปัจจุบันและปัญหาและความต้องการนะคะ ก็เข้าสู่ระยะที่สองนะคะระยะสองนะคะ ระยะที่สองนั้นจะเป็นขั้นของการสร้างรูปแบบการนิเทศนะคะ ซึ่งเราจะนำเอาสิ่งที่ได้จากระยะที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาเอกสาร สิ่งที่ได้จากการสัมภาษณ์และการสอบถามครูผู้สอนมา ประกอบกันเพื่อสร้างเป็นร่างรูปแบบการนิเทศกัลยาณมิตรแบบผสมผสานระบบดิจิทัลขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราได้ร่างรูปแบบการนิเทศเสร็จแล้ว เราก็นำสู่ขั้นตอนที่สองก็คือขั้นของการตรวจสอบคุณภาพ และก็ประเมินรูปร่างโดยผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญที่เราเลือกมานะคะ ก็จะเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอนได้แก่นะคะ ผู้บริหารโรงเรียนเอกชนนะคะ คณะศึกษานิเทศ รวมถึงครูผู้สอนนะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวเรื่องของการจัดการเรียนการสอน coding หรือวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งเป็นครูที่ไม่ได้อยู่ในสังกัดโรงเรียนเอกชนนะคะ โดยใช้วิธีการโฟกัสกลุ่ม โดยนำข้อเสนอแนะข้อชี้แนะจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในขั้นนี้แล้วก็นำไปปรับปรุงรูปร่างให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น หลังจากนั้นก็เข้าสู่ขั้นตอนที่สามคือเรานำรูปร่างที่เราปรับปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองไปทดลองใช้นะคะ กับโรงเรียนต้นแบบจำนวนสองโรงเรียน ซึ่งมีครูอยู่ทั้งหมดสามท่านจำนวนหนึ่งภาคเรียน นำผลที่ได้จากการประเมินไปปรับปรุงแก้ไขรูปแบบนะคะ เมื่อปรับปรุงแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะ เราก็จะได้ร่างรูป เราก็จะได้รูปแบบการนิเทศแบบกัลยาณมิตรผสมผสานระบบดิจิตอลขึ้นมา โดยประกอบด้วยห้าองค์ประกอบหลักด้วยกันนะคะ องค์ประกอบแรกก็คือองค์ประกอบในส่วนของหลักการค่ะ คือเรามีหลักการว่าเพื่อช่วยเหลือแนะนำการจัดการเรียนรู้ coding นะคะ วัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อพัฒนาความรู้ เกี่ยวเรื่องของการจัดการเรียนการสอน coding พัฒนาความสามารถในการเขียนแผน และก็พัฒนาทักษะในการจัดการเรียนการสอนนะคะ องค์ประกอบที่สามสื่อการนิเทศ สื่อที่เราใช้ในการนิเทศหลักๆก็จะเป็นสื่อแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Google Form ที่ใช้สำหรับการสร้างแบบสอบถามนะคะ Zoom ที่ใช้สำหรับการนิเทศออนไลน์นะคะ หรือช่องทาง ไลน์ สำหรับการประสานข้อมูลนะคะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ ก็จะเป็นสื่อที่ใช้ในการนิเทศ กระบวนการนิเทศนะคะ เราประยุกต์ใช้กระบวนการนิเทศแบบกัลยาณมิตรเข้ามานะคะ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการนำรูปแบบไปใช้นะคะ โดยมี ห้า ขั้นตอนหลักด้วยกัน หนึ่ง ก็คือขั้นของการสร้างความสัมพันธ์ค่ะ ขั้นที่สอง คือขั้นการประเมินเบื้องต้น ขั้นที่สาม ขั้นขั้นการวางแผนพัฒนา ขั้นที่สี่ ขั้นการดำเนินการนิเทศ และขั้นที่ห้า ขั้นประเมินผลติดตามผลและสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบสุดท้ายคือองค์ประกอบที่ห้านะคะ เป็นขั้นเป็นองค์ประกอบของการวัดและก็ประเมินผลนะคะ โดยเราจะมีการวัดผลเกี่ยวกับความรู้ความเข้าใจเรื่องการจัดการเรียนการสอน coding นะคะ ความสามารถในการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ และก็พฤติกรรมการเรียนการสอนของครูที่มีคุณภาพ ระยะที่สามนะคะ หลังจากที่เราได้ตัวรูปแบบการนิเทศที่สมบูรณ์แล้วจากการผ่านการทดลองแล้ว เราก็เข้าสู่ระยะที่สามนะคะ คือขั้นของการประเมินประสิทธิผลการใช้รูปแบบนะคะ แบบนะคะ โดยมีขั้นตอนขั้นตอนการนำไปใช้ดังนี้นะคะ ขั้นตอนการนำไปใช้ของเรา เราก็ดึงกระบวนการนิเทศ ห้า ขั้นตอน โดยเราอิงพื้นฐานหลักของกระบวนการนิเทศแบบกัลยาณมิตรมาประยุกต์ใช้นะคะ ตามบริบทของโรงเรียนเอกชน และตามบริบทของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชุมพรนะคะ โดยขั้นที่หนึ่งก็คือผลขั้นของการสร้างความสัมพันธ์ค่ะ เราก็จะเชิญครูผู้สอนนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณทุกท่าน เอ่อ เข้ามาประชุมร่วมกันแบบออนไซต์นะคะ แบบพบหน้าเพื่อที่จะต้องการทำความรู้จักแต่ละท่าน และให้แต่ครูแต่ละโรงเรียนได้ทำความรู้จักซึ่งกันและกันด้วยนะคะ เป็นการสอบถาม เพื่อสร้างสัมพันธภาพเบื้องต้นนะคะ ให้ได้รู้จักกัน หลังจากนั้น หลังจากนั้นนะคะ เราก็ทำการประเมินค่ะว่าเราต้องการทราบว่าความรู้ของครูผู้สอนณปัจจุบันนี้มีความรู้เกี่ยวเรื่องของการจัดการเรียนการสอน coding เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพื่อที่จะสามารถจัดกลุ่มครูออกมาให้ได้ค่ะ ว่าครูแต่ละกลุ่มมีความสามารถประมาณไหน หลังจากนั้นข้อมูลที่ได้นะคะ จากสองขั้นตอนเราก็นำสู่การวางแผนการพัฒนา โดยเราจะมีคณะนิเทศอยู่หนึ่งคณะ ซึ่งประกอบไปด้วยศึกษานิเทศของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดชุมพร และก็ครูผู้สอนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการจัดการเรียนรู้เรื่องนี้มานะคะ มาประชุมร่วมกันเพื่อกำหนดแผนการพัฒนานะคะ เมื่อได้แผนการได้แผนการพัฒนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ดำเนินการทำแผน โดยขั้นที่หนึ่งเรากำหนดว่าเราจะต้องมีการอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้ก่อนค่ะ เกี่ยวเรื่องของการจัดการเรียนการสอน coding โดยมีการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการนะคะจำนวนหนึ่งวัน เชิญครูมาทั้งหมด ยี่สิบสอง ท่าน ลักษณะของการประชุมก็จะเป็นเรื่องของการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนแผนที่มีคุณภาพและเหมาะสมกับวิชาวิทยาการคำนวณ อันที่สองก็คือเทคนิคหรือวิธีการสอนนะคะ วิชาวิทยาการคำนวณ แล้วก็การวัดการการใช้สื่อค่ะ แล้วก็การวัดการประเมินผลในวิชาวิชาวิทยาการคำนวณด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นการประเมินและก็นิเทศติดตามอย่างต่อเนื่องทั้งแบบพบหน้าและแบบออนไลน์จำนวนสี่ครั้งด้วยกันนะคะ โดยครั้งที่หนึ่งจะเป็นการนิเทศแบบเผชิญหน้าคือผู้นิเทศซึ่งแบ่งออกเป็นคณะเนี่ยค่ะ จะออกไปนิเทศติดตามครูผู้สอนนะคะ ครบทุกโรงเรียนจำนวน สิบหก โรงเรียนด้วยกันแบบออนไซต์ วัตถุประสงค์ของเราคือไปสังเกตการสอนในชั้นเรียน เพราะเราต้องการทราบว่าหลังจากที่เราดำเนินการให้ความรู้ไปแล้วนะคะ ครูผู้สอนจะนำความรู้ตรงนั้นไปใช้อย่างไรบ้าง รวมถึงได้ไปให้คำแนะนำเกี่ยวเรื่องของการเขียนแผนการสอนด้วยนะคะนะคะ หลังจากนั้นประมาณหนึ่งเดือนค่ะ เราก็จะนิเทศติดตามครั้งที่สอง แต่เป็นลักษณะออนไลน์เป็นลักษณะรายโรงเรียนนะคะ เพื่อสอบถามว่าหลังจากที่เราให้คำแนะนำในครั้งที่หนึ่งไปแล้ว ครูผู้สอนเอาไปใช้แล้ว ยังมีข้อติดขัดหรือปัญหาอะไรอย่างไรบ้างนะคะ หลังจากนั้นก็อีกประมาณหนึ่งเดือนค่ะ จะเป็นลักษณะการติดตามณสถานศึกษาแบบรายบุคคลเช่นเดิมเช่นเดิมค่ะ ก็จะมีคณะนิเทศออกติดตามเพื่อดูความก้าวหน้าของครู แล้วก็ทำดำเนินการบันทึกผลเป็นระยะ โดยดูทั้งการเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนนะคะ แล้วก็การเขียนแผนเช่นเดิมนะคะ นะคะ หลังจากนั้นในครั้งที่สี่จะเป็นการเชิญครูครูผู้สอนนะคะเอ่อออกมาพูดคุยกันค่ะว่าสิ่งที่ได้รับจากการนิเทศสามครั้งก่อนหน้าครูผู้สอนยังมีข้อข้อติดขัดอย่างไร มีอุปสรรคอย่างไร หรือต้องการนำเสนออย่างไรบ้างนะคะ โดยเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันทุกโรงเรียนเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็เปิดเวทีค่ะ ให้ครูผู้สอนได้มีโอกาสเผยแพร่ค่ะ ซึ่งในวันที่เราจัดเวทีการประชุมนอกเหนือจากครูเรียนเอกชน ก็ยังเป็นครูในสังกัดอื่น เช่นของอาชีวศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาของมัธยมศึกษาที่มีความสนใจเกี่ยวเรื่องของการจัดการเรียนรู้ coding เข้ามาร่วมมาฟังด้วยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเป็นการให้ขวัญกำลังใจครูเล็กน้อยนะคะ มีการมอบเกียรติบัตรให้กับครูผู้ ที่ร่วมการนำเสนองาน ในงานนั้นค่ะ ผลที่เกิดขึ้นกับครูผู้สอน จากที่เราได้ดำเนินงานมาตั้งแต่ข้างต้นนะคะ เราก็มีการวัดแล้วก็ประเมินผลเพื่อดูว่าผลที่เกิดจากครูผู้สอนนั้นตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราวางไว้หรือไม่นะคะ ตามวัตถุประสงค์ข้อแรก เราต้องการประเมินหรือเราต้องการทราบว่าครูผู้สอนเนี่ยมีความรู้เกี่ยวเรื่องของการจัดการเรียนการสอน coding เป็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่เราดำเนินการพัฒนาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยการวัดจากแบบทดสอบนะคะ ซึ่งแบบแบบทดสอบออนไลน์ก็พบว่า ครูคะแนนการอบรมเฉลี่ยหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียนอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติทางสถิติที่จุดศูนย์ห้านะคะ ความสามารถในการเขียนแผนของครูนะคะ จากที่เราตั้งประเด็น ในเรื่องของการประเมินออกเป็นเจ็ดหัวข้อหลักนะคะ ก็พบว่าครูผู้สอนมีความสามารถหรือมีทักษะในการเขียนแผนการจัดการเรียนรู้เนี่ยมีค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเจ็ด ค่ะ ความสามารถในการสอนโดยเราวัดจากการไป observe ในชั้นเรียนนะคะ ก็พบว่าครูมีความสามารถในการเรียนการสอนมีคุณภาพอยู่ในระดับมากค่ะค่ะ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนนะคะ หลังจากที่ผลคะแนนโอเน็ตปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ประกาศผล ผู้วิจัยเองได้นำ ค่าคะแนนในตัวชี้วัดที่ สี่จุดสอง นะคะ หรือสาระวิทยาการคำนวณ นำมาเปรียบเทียบว่าในระหว่างปีการศึกษา หกห้า ปีการศึกษา หกหก นั้นของโรงเรียนเอกชนนั้นมีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นหรือไม่ นะคะ โดยการดูค่าการพัฒนาของแต่ละรายโรงนะคะ จาก สิบหก โรงเรียนก็พบว่ามีแค่โรงเรียนเดียวเท่านั้นค่ะ ที่ค่าเฉลี่ยยัง ยังต่ำกว่าปีก่อนหน้านะคะ นอกจากนั้น สิบห้า โรงเรียนมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าปีก่อนหน้าทั้งหมดค่ะค่ะ ส่วนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ก็จาก ห้า โรงเรียนจาก สิบหก โรงเรียนนะคะ ก็พบว่า มีค่าเฉลี่ยปี หกหก สูงกว่าปี หกห้า ทุกโรงเรียน และในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ที่มีอยู่หนึ่งโรงเรียน ก็พบว่าค่าเฉลี่ยของปีการศึกษา หกหก ก็สูงกว่าปี หกห้า เช่นเดียวกันค่ะ ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ